ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่หลวงปู่ทวดรุ่นเศียรโต เหรียญที่สองนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ จากคลิปที่แล้วจะเป็น เอ่อ เหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับ หรือเนื้อเงินในสมัยนั้นที่เรียกเรียกกันนะครับ แต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้ดูตำหนิในเหรียญกันว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือด้านหน้าเหรียญ หลังเหรียญนะครับ เดี๋ยวพอทำครบสามเนื้อ เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงกันทั้งสามเนื้อนะครับ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าออกจากมาออกมาจากบล็อกเดียวกันหรือเปล่านะครับ ส่วนการตรวจสอบสมัยนี้สามารถตรวจสอบได้แล้วนะครับ ว่า เอ่อเกณฑ์มันอยู่ในเกณฑ์ไหน มันมีความสอดคล้องกับเหรียญกระสาบในยุคนั้นอย่างไรนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยครับ ถ้าใครอยากจะตรวจสอบหรือว่ามาเทียบเคียงนะครับ ผมยินดีนำพระเหล่านี้เข้าเครื่องสู่ขบวนการตรวจสอบที่ชัดเจน ให้ทุกคนคลายคลายข้อสงสัยได้เลยนะครับแต่นี้ก็เอามาให้ดูตำหนิกันทั้งหน้าและหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูชัดๆนี่นะครับ หูเหรียญด้านหน้า เห็นไหมครับ คลิปที่แล้วผมก็จะบอกแล้วว่าจะเราจะเห็นเส้น เนี่ยเฉียงมาเหมือนกัน เห็นไหมครับ <coughs> เส้นขนแมวเล็กๆนี่นะครับ ลักษณะมันก็จะเห็นเส้นขนแมวเล็กๆเฉียง สี่ห้า องศา เห็นไหมครับ ในเนื้อทองแดงรมดำก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนหน่อยนะครับเพราะว่าแสงที่ตกกระทบมา ก็จะน้อย ในคลิปที่แล้วผมก็พูดถึงเส้นนี้อยู่ เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นภายใน ตำหนิภายใน ตัวยันตัวสุดท้ายนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นชัดเจน ในเนื้อนี้ก็จะเห็น สามขีดตรงนี้ ในเนี้ยชัดเจนนะครับ ดวงตา เห็นไหมครับ ตาขวาจะต่ำลงมาดวงจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตาซ้ายจะมีความใหญ่กว่า นะครับชัดเจนจะเยื้องไปด้านบน นะครับ แล้วก็ เส้นข้างแก้มเนี่ยข้างจมูกเนี่ยจะมีความคมลึกลงไปนะครับ แล้วก็ที่หู นะครับจะเห็นร่องรอยการแกะชัดเจน นะครับ ทั้งหูซ้ายและหูขวา ที่ปาก ลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับ ตรงลงมานี้ แต่องค์นี้รู้สึกจมูกจะ พิมพ์ไม่ค่อย พิมพ์หลุดไปหน่อยนึงนะครับจากเนื้อโลหะ นะครับลักษณะบนพื้นต่างๆ ที่ผมจะเน้นคือเน้นแค่ไม่ไม่กี่จุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับก็จะเห็นเส้น ปลายเท้าคมๆชัดเจนนะครับ เส้นนี้ลงลึกเห็นคมชัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม บล็อกนี้ก็จะมีเส้นขนแมวคมขึ้นมาเหมือนกัน นะครับเหมือนกับ องค์เนื้อนิกเกิลองค์แรกที่ผมลงให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งไอ้ตำหนิบัวต่างๆนะครับก็จะเหมือนกัน จะเห็นเส้นคมๆที่ฐานฐานด้านบนนี่นะครับ ขึ้นมาชัดเจน เนี่ยแล้วก็เส้น ในบล็อก เส้นนี้เส้นหนึ่ง เห็นไหมฮะชัดเจน เส้นขีดที่เกิดจากในบล็อก นี่นะครับชัดเจนนะครับ นี่ด้านหน้าเหรียญ ต่อไปไปดูหลังเหรียญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมหลังเหรียญก็จะมี ตรงเนี้ย เหมือนกัน กับ เหรียญที่เป็น เอ่อบล็อกเอ่อที่เป็นเนื้อเนื้อนิกเกิลนะครับ สูตรโลหะจะเป็นนิกเกิล silver นะครับ ในเนื้อนิกเกิลอ่ะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นะพื้น ก็ตรงนี้จะเห็นรอย แดงๆอยู่ข้างในเนื้อ เส้นขนแมวจะ มีเยอะ เลยนะครับแล้วก็นี่เส้นผม นะครับ และที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเห็นไหมจะมีติ่ง เม็ดเม็ดนี้ขึ้นมา ขึ้นมาชัดเจนนะครับแล้วก็ดวงตา นะฮะจมูกก็จะมีเส้นสันเส้นแตก เส้นหนึ่งเหมือนกัน นี่นะครับ ปากมีรอยการแกะคมชัด เหมือนกันนะครับ เส้นชายผ้าชายริ้วจีวร มีความคมชัด ทุกเส้นเห็นนะครับ ดูการแกะพระครู วิสัยโสพล นี่นะครับ พิมพ์ ใครใช้กล้องกำลังขยายสูงๆนะครับ เจอลักษณะลักษณะเนี้ย เพื่อนๆมั่นใจได้เลย นะครับ ถ้าใครมาเถียงก็บอกให้เขาเอาเหรียญของเขามาเทียบดู มาเข้าเครื่องเซมดูนะครับเทียบโลหะ ก็จะรู้เลยว่าเหรียญไหนเก่ากว่าเหรียญไหนนะครับ เห็นไหมครับเส้นขนแมว ขึ้นมาชัดเจน เห็นไหมครับ รายละเอียดต่างๆบนพื้นเหรียญเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปลอมแปลงกันได้ง่ายๆครับ บอกแล้วนะครับถ้าเกิดมีคนถกเถียง นะครับ เราสามารถที่จะเข้าใช้เครื่องเทคโนโลยีระดับสูงนะครับก็คือเครื่องเซม นะครับสามารถที่จะแยกแยะโลหะใหม่โลหะเก่าได้เลยนะครับ ผลทางเครื่องมือ ไม่สามารถที่จะโกหกใครได้ นะครับ ส่วนใครที่จะบอกว่าเออองค์ของเขาแท้องค์อันนี้เก๊ นะครับ มันจะหมดข้อยุติด้วยเครื่องมือในการตรวจสอบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆ สวัสดีครับ